สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มา อัปเดตอาการน้องจอกานะครับเดิน พับขาไม่ได้นะครับข้างหลังนะครับเจ็บขาฝั่งขวานะครับ ตอนนี้เราเช็คอาการดูนะครับ อาบน้ำให้เสร็จแล้วนะครับว่ากำลังจะพาเดินไป ที่ซุ้มเขียวนะครับ เดินเหมือนตึงๆขานะครับ พอลงมาดู พับขาไม่ได้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งด้านหลัง เฮ้ย ไป นี่ครับเดี๋ยวให้ชม นี่นะครับ ยังไม่ทราบสาเหตุนะว่าเป็นอะไรนะครับมามา เยอะเยอะเดินดูก่อน เฮ้ย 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 ขาแข็งนะครับดูแล้ว อาการนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะไม่ได้ไปนะครับน่าจะไม่ได้ไป ว่าน้องน่าจะเดินไม่ไหวนะครับ อันนี้คืออาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปนะ อันนี้ก็แวะกินฟางนะครับฟาง จากคอกวัวนะครับ เดี๋ยวต้องไปนวดยาให้แล้วนะครับนวดยา นี่นะครับขาหลังด้านขวานี่พับไม่ได้นะครับ ต้องเดินเหวี่ยงขาออกไปด้านข้างนะครับเหวี่ยงขาไปด้านข้าง ไปกินฟางน้องวัวแล้วนะครับ มามามาเดินดูก่อนเร็ว เจ้ากามา มามา ให้เดินดูก่อนอาการเป็นยังไง มา ขาแข็งนะครับแบบนี้ ขาหลังนะครับ นี่นะครับ พับไม่ได้นะครับฝั่งนี้ แต่ดูแล้วก็ปกติดีนะครับยังไม่ ไม่เห็นร่องรอยบาดแผลอะไรนะครับ ในพื้น พื้นนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พื้นเท้านะครับ เออ เดินดูก่อนดู เป็นยังไงเนาะขานี่เนาะมา มาเดินนะ นี่นะครับ ก็จะเดินเวียงเข่าข้างๆอย่างนี้นะครับ มา มามาเร็ว เดินดูก่อน แบบนี้ต้องกลับไปบ้านคืนนะครับกลับเพิ่งออกมาได้แป๊บเดียวนะครับออกมาได้แป๊บเดียว มากลับบ้านดิมา น่าจะไปไม่ไหวนะครับแต่กลับบ้านก่อน ไปนวดยาที่บ้านนะครับ มามา เบนนะ มาฮะ เดี๋ยวไปล้างดูอีกทีนึงนะครับล้างให้ละเอียดละเอียดนะครับว่าพื้น เท้ามีอะไรปักหรือเปล่า แต่อาการนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับพื้นเท้านะครับน่าจะเกี่ยวกับ เส้นเอ็นหรืออะไรสักอย่างนะกล้ามเนื้อนะครับ บริเวณช่วงบนนะครับ ตึงๆอยู่นะครับ อาการนี้ก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ บางทีแบบท้องเสียถ่ายท้องก็ทำให้ขาแข็งแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ดูมูลถ่ายเขาก็ยังปกติดีนะครับปกติ การกินเขาก็ยังปกตินะครับ ร่าเริงอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องดูอาการกัน อีกนะครับ ถ้าเดิน ยังไม่ดีขึ้นก็ต้องให้หมอมาดูนะครับ นี่เดี๋ยวเขาอันนี้คือเราพามาเดินเช็คอาการดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ตอนที่เขาอยู่ในหลักก็ ดูเหมือนไม่ได้เป็นไรนะเพราะว่า ไม่ได้เดินนะไม่ได้เดิน ควานเตี้ยก็อาบน้ำให้ ทำความสะอาดหลักให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่ซุ้มเขียวนะครับ เดินมาสักพัก คุณพ่อบอกว่าขาช้างทำไมขาแบบเดิน เหวี่ยงออกข้างนะครับก็เลยลงดูนะครับลงดู ปรากฏว่าเจ็บขานะครับเจ็บขา ตอนนี้ก็ให้แบบกินก่อนนะครับก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะครับกลับบ้าน กลับไปพักที่บ้านนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องโทรไปแจ้งพี่สิงห์นะครับว่าไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไป เพราะว่าน้องจอกาน่าจะเดินไม่ถึงนะไม่ถึงเพราะว่าปกติก็เดินช้าอยู่แล้ว คุณพ่อก็กำลังไปนะครับเดี๋ยวฝากคุณพ่อไปบอกพี่สิงห์เลยนะว่าไม่ได้พาน้องจอกาไปนะครับวันนี้ ก็เลยจะโทรหาพี่สิงห์อีกทีหนึ่งนะครับ อาการโดยรวมก็ปกตินะครับร่าเริงปกตินะครับกินได้ปกติดี ทุกอย่างนะครับไม่มีซึมไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวต้อง ดูอาการว่าเป็นยังไงนะครับจะดีขึ้นหรือเปล่านวดยาให้นะครับ ไปโยกลับปะกลับบ้านเยอะมา มามา มาไป กลับบ้านมา มามา เดินดูหน่อยดิมา มา มา ไม่อยากเดินหรือเปล่านะครับ มา มาเร็ว เริ่มดีขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ตากแดดสักพักหนึ่งก่อนมา รู้สึกว่าจะเริ่มพับๆได้แล้วมามามา มา มาเร็วๆ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะครับ มาเร็ว กลับบ้านก่อนไปนวดยาก่อนค่อยมากินใหม่เดี๋ยวพาเดินอีกรอบหนึ่งมามา ดูนะครับนี่เรื่องกินนี่เรียกไม่มาเลยนะครับ พาให้เขากินก่อนให้เขากินก่อนนะครับพอมีแรงเดินนะครับ มาเยอะพอแล้วมา อือมา กลับบ้าน วันนี้ขัดผิวให้ดีด้วยนะครับวันนี้ ผิวแดงสวยนะครับ เสียดายไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไป ครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ